มันใหญ่มือ ใหญ่ก็แล้วนะ
อีกไม่กี่ตัวแล้วจะหมดแล้วเมื่อกี้ยังต่อได้ครบอยู่เลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่ทันจะต่อเลย สองขั้นนะ
เอาไปต่อเล่นที่บ้านดินต่อไหมลูก
เอาไปที่
ได้เอาไปได้
มันลงไหมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูจะไปเล่นกับดินแล้วกันหนูเล่นบนโต๊ะไม่เป็นไร
ตรงนี้หนูไม่เหนื่อยหรอก ต้องหัวใจสองชั้นเนี่ย ต้องดูวงสองชั้นเนี่ย มันดูไฟดิ
เอาสิเอาสิ ไกลขนาดนั้นแล้วเป็นไงมองมาแล้วเป็นไงเบอร์เวอร์ชา
เอาอีกเลยเนี่ยเมืองเวอร์ซ่า
เบอร์เวอร์ชาอร่อย ไม่มีอะไรเลยอุ้ย ลมแล้ว
เอาเลยเอาแล้วลงเลย อู้ตกไป ทางนี้หนีไหม
ช่วยกันสิ ไปละไปละ
เดี๋ยวมันจะ
โอ้ชาสุโกมีแล้วอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ยชาสุโกมีเยอะเลย3-4 อันแม่ โอ้ยแต่แล้วแต่แล้ว แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วไอ้หมดแล้วว้า ว้า
เดี๋ยววางก่อน ยัง
เอาไปเถอะไปหน่อย
กองนู้นของมันนี้กองนู้นของนี้กองเล็กของนี้
โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วเดี๋ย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 วใครต่อแล้วล้มอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ใครจะต่อแล้วล้มอ่ะ ต่อทีละตัวลูกต่อทีละตัว advance เลยเหรอ
ไอ้มันนี้ขอโทษค่ะ
โอ้ยสูงจังโอ้ยลมก็พัด ที่ Bocha รอคอย โป้ง เต็ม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 โป้งไปทางนู้นนะจะได้ไม่กระเด็นตก ทางนู้นทางนู้นโป้งมาโต๊ะ โอ้โห แตกไหมเนี่ย